ข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งค่ะ
ไก่ อันนี้สองถุงนะ ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ ทอนห้าบาท ขอบคุณค่ะ ฮ่า ทำยังไงถึงจะมีรถใช้นะ อาชีพอย่างเรา เป็นแม่ค้าขายไก่ย่าง จะออกรถได้ไหมนะ อ๋อ นึกออกแล้ว ต้องเข้าไปที่เพจนี้ สนใจเป็นรถกระบะค่ะ อาชีพค้าขายค่ะ ขายไก่ย่างอยู่ค่ะ
มาจากไฟแนนซ์พอสัมภานะคะ อันนี้ใช่คุณปีใหม่หรือเปล่าคะโอเคค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เซลล์เขานัดให้มาเซ็นสัญญานะคะ
ได้ค่ะ
โอเค คุณปีใหม่คะขอเอกสารนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ขอตรวจสอบก่อนนะคะ
ไหนคะ ทะเบียนบ้านค่ะตามที่แจ้ง
โอเคค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณปีใหม่เซ็นสำเนาถูกต้องให้นิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวผลยังไงเดี๋ยวแจ้งผ่านเซลล์ไปนะคะเดี๋ยวนี่ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ผ่านนะ
แม่จ๋า
ฮัลโหลค่ะ จริงเหรอคะ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว พ่อ ผ่านแล้ว เราจะมีรถใช้แล้วนะ
สวัสดีค่ะ คุณปีใหม่นะคะ มารับรถนะคะ ค่ะ พี่ปีใหม่เชิญนั่งตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นใบเสร็จซื้อขายรถยนต์นะคะ ซื้อขายที่บริษัทพอสามพันกรุ๊ปนะ ซื้อรถยนต์ Toyota Revo นะคะ Smart Cab สองจุดสี่ เจ นะคะค่ะราคาตกลงขายนะคะ
เอาน้ำก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะเกต
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ แล้วก็ผ่อนจ่ายสิบสี่งวดเนาะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน จะมีทางเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ ส่งมาที่เป็นชื่อธนาคารและชื่อพี่พี่ใหม่ตรงนี้นะ งั้นอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเชิญพี่ปีใหม่ตรวจรถด้านนู้นนะคะเชิญค่ะ
ได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ อ่าพี่ครับเดี๋ยวรบกวนตรวจรถหน่อยนะครับอันนี้เป็นใบตรวจรถของทางร้านนะครับ
แล้วมอเตอร์ไซค์ทำยังไงอะคะ
อ่าเดี๋ยวผมขอ location ของลูกค้าไว้เดี๋ยวผมไปส่งให้ภายในวันนี้ครับ
ได้ค่ะเสียค่าบริการอะไรไหม
ครับค่าใช้จ่ายไม่มีเลยครับก็เป็นบริการเล็กๆน้อยๆจากทางร้านนะครับ
ได้ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ